อ้าว
อ่ะ
ครับ
เงียบ
เมื่อ <laughs> มันจงมันจงเงียบ
เอามาที่ มาที่ข่าวการเสด็จสวรรคตของอดีตกษัตริย์กัมพูชานะฮะ
อืมอืม
ครับ
สมเด็จพระนโรดมสีหนุของกัมพูชาที่เสด็จสวรรคตเมื่อช่วงเช้าวันนี้ด้วยอาการพระทัยวายนะครับที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สร้างความเศร้าโศกให้กับประสบนิกรในกัมพูชาเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับวันนี้ช่วงบ่ายเนี่ยนะครับกษัตริย์กัมพูชาสมเด็จพระนโรดมสีหมุนีนะครับก็เสด็จออกจากกรุงพนมเปญ เพื่อไปยังกรุงปักกิ่งเพื่อรับพระบรมศพของพระบิดากลับมาประกอบพระราชพิธี ทางศาสนาแล้วนะครับคาดว่าจะถึงกรุงพนมเปญบ่ายวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะมีการไว้อาลัยทั่วประเทศไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ทาง ทางการกัมพูชาก็มีการ สั่งให้หน่วยงานราชการนะครับได้ลดธงครึ่งเสาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็วันนี้ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ทรงมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังกษัตริย์กัมพูชาความว่า หม่อมฉันและพระราชินีเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าสมเด็จพระนโรดมสีหนุแห่งกัมพูชาสวรรคตหม่อมฉันและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ตลอดจนประชาชนชาวกัมพูชาในการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศและประชาชนในครั้งนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีของไทยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรรวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้มีการส่งสารแสดงความเสียใจไปยังกัมพูชาแล้วด้วยนะครับ ขณะที่ บรรยากาศที่ตลาดโรงเกลือวันนี้นะครับ ด่าน พรมแดนอรัญญประเทศเนี่ยเงียบเหงามากเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เดินทางข้ามมาฝั่งไทยเนี่ยจากปกติวันละ หนึ่งหมื่น คนเนี่ยเงียบหายไปเหลือไม่ถึงวันละพันคน นะฮะแล้วก็ร้านค้าที่โรงเกลือก็ปิดแทบทุกร้านเลยนะครับ ก็ต้องถือว่า อดีตกษัตริย์นโรดมสีหนุนั้นเป็น เป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ปกครองประเทศที่ยาวนานที่สุดในเอเชียนะฮะโดยทรงปกครองตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดอันนี้ช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่สองคือพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก่อนจะทรงสละราชบัลลังก์เมื่อเดือนตุลาคมปีสี่เจ็ดด้วยปัญหาด้านพระพลานามัยนะครับ
ครับ อืม นี่นะฮะ กลับมาที่บ้านเรานะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ช่วง สี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวเศร้าเกี่ยวกับแวดวงผู้สื่อข่าวแวดวงโทรทัศน์ของไทยนะครับ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่า คุณสรรพสิริ วิริยศิรินะครับผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบุคคลที่บุกเบิกข่าวโทรทัศน์และการประกาศข่าวนะครับก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชราด้วยวัย เก้าสิบสอง ปีนะครับ
อืม
คุณสรรพสิริเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดนะครับปัจจุบันก็คือบริษัทอสมทจำกัดนะฮะ เป็นอดีตผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้าทุกวันนี้ก็คือโมเดิร์นไนน์นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงททททุกวันนี้ก็คือสถานีวิทยุอสมท โมเดิร์นโมเดิร์นเรดิโอนะครับ
อืม
เป็นอดีตผู้สื่อข่าวสงคราม เป็นผู้บุกเบิก วงการโทรทัศน์ข่าวโทรทัศน์ไทยแล้วก็โฆษณาทางโทรทัศน์ของไทยด้วยนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ คุณสรรพสิริเนี่ยนะฮะเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวต่างประเทศของกรมโฆษณาการทุกวันนี้ก็คือกรมประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับ มีงานอดิเรกก็คือสร้างสรรค์ภาพยนตร์โฆษณา สร้างแอนิเมชันในประเทศไทยเป็นคนแรกนะครับ
อืม
จากภาพยนตร์โฆษณาชุดหนูหล่อนะฮะของยาหม่องบริบูรณ์ปาล์มนะฮะชุดหมีน้อยของนมตราหมีชุดนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศโฆษณาดีเด่นระดับภูมิภาคเอเชียที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ แล้วก็ชุดแม่มดกับสโนไวท์กับสโนไวท์ของแป้งน้ำควินนานะครับเราอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะฮะ
อืม
สำหรับคนที่อายุใกล้ๆสี่สิบ
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองนะครับ เป็นบุคคลแรกที่เขียนบทความเรื่องวิทยุภาพขึ้นมา แล้วตอนนั้นเนี่ยนะฮะจอมพลป.พิบูลสงครามได้อ่านบทความนี้ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จึงมีดำริให้มีการก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์ขึ้นนะครับจัดตั้งในรูปของบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัด เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่ง ช่วงอ๋อท่านเคยเป็นผู้ประกาศข่าวทางโทรทัศน์ด้วยนะครับ
อืม
รุ่นแรกๆร่วมกับ คุณอาคมมกรานนท์นะครับ
โอ้โห
นี่ฮะรุ่นเก่าเลยรุ่นเก่าเลยนะฮะ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ คุณสรรพสิริเนี่ยนั่งรถข่าวแล้วก็นำกล้อง ไปบันทึกภาพเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับ รอบๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากนั้นก็นำกลับมาตัดต่อแล้วก็บรรยายภาพด้วยตัวเองตามเหตุการณ์ที่ท่านได้อ่านไม่ใช่ฮะตามเหตุการณ์ที่ท่านได้เห็นมาได้ถ่ายมานะครับคือลงเสียงเองเลยละฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็นำออกอากาศในช่วงบ่ายของทางโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้า ตอนนั้นเนี่ยคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินที่ นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ซึ่งกระทำรัฐประหารในเย็นวันนั้น พอเห็น ข่าวชิ้นนี้เข้าก็เลยสั่งปลดคุณสรรพสิริออกจากทุกตำแหน่ง ในบริษัทไทยโทรทัศน์นะครับ จนกระทั่งต้องหลบไปอยู่ที่จังหวัดระยองมาหลายปีนะครับ นี่นะฮะ เป็นนักเขียนอาวุโสนะครับที่ ได้รับรางเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลนาราธิปครั้งที่สองนะฮะประจำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าด้วยนะฮะ
อืม
อายุ เก้าสิบสอง ปีนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านอายุยืนมากนะฮะ
ใช่ฮะถือว่าเป็นเป็นครูในแวดวงข่าวแวดวงโทรทัศน์เลยก็ว่าได้
อืม
นะฮะ
นี่ฮะปัจจุบันนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ท่านแล้วนะฮะ สำหรับผู้ประกาศข่าวนะครับหรือว่าผู้ก่อตั้งอะไรเป็นเป็นเป็นปฐมฤกษ์แรกๆ
อืม
ใช่
นะฮะโหท่านอายุยืนมากนะฮะสรรพสิริวิริยะสิรินะครับ
ครับ
นี่แหละฮะก็ เหลือไว้แต่ผลงานนะครับแล้วก็เกียรติประวัติให้สำหรับ รุ่นลูกรุ่นหลานจริงๆนะฮะ
ครับ
พวกเรานะฮะอ่ามาดู แหมมาทางนี้แล้วก็ เอาข่าวคุณชลธีธารทองกันแล้วกันนะฮะ
อ่าได้
ก็อยู่ในก็ถือว่าอยู่ในแวดวงทีวีเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ คุณชลธีธารทองนักแต่งเพลงลูกทุ่งวันนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่ที่บ้านเมืองกาญนะครับ
ครับ
ก็เรื่องที่อึดอัดคับข้องใจกรณีที่ถูกบริษัทนะฮะได้ คุณชลธีเหมือนกับว่ามองว่าบริษัทคิดไม่ซื่อนะฮะไม่ซื่อตรง
อืม
ต่อเรื่องของการซื้อขายลิขสิทธิ์เพลงซึ่งครูชลธีธารทองนั้นโอ้โหแต่งเพลงมาหลายพันเพลงนะฮะ สี่พัน กว่าเพลง
โอ้
แต่ว่าตกลงขายลิขสิทธิ์ให้กับค่ายเพลงทั้งหมดแค่แปดเพลง
เป็นคดีความมาอยู่ที่ศาล ศาลตัดสิน
ครับ
นะครับ
ว่าเขาชนะจริงๆแล้วมันไม่ชนะมันมันยังไม่จบ
แต่ คุณชลธีบอกว่าค่ายเพลงเนี่ยไปซิกแซก
เพราะว่ามันต้องในศาลอุทธรณ์
ต่อเติม
แล้วก็ศาลฎีกา
ท้ายสัญญาบวก
เรื่องอาจจะยังอีกนานแต่
ชื่อเพลง ของครูชลธีเข้าไปอีกเป็นร้อยเพลง
ไปที่ประกาศใน แวด
โอ้โห
พ่อค้าพ่อขาย
อืม
ซึ่งถือว่าผิดเงื่อนไขนะครับ
แล้วก็ ทีวี หลายๆช่องบอกว่า
แล้วเรื่องนี้ก็ความจริงก็อยู่ในโรงในศาลด้วยนะครับฟ้องศาลอยู่ซึ่งครูชลธีนั้นเป็นโจทก์
เพลง ทุกเพลงต้องไปซื้อ ไม่ใช่
แล้วก็ฟ้องทั้ง
ผมประกาศ
ฟ้องทั้งศาลแพ่งฟ้องทั้งศาลอาญาแล้วก็คดีก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ
เพลง เก่าของชลธีทาน ติดต่อได้ที่ชลธี
ครับ
แต่ทางบริษัทค่ายเพลงเนี่ย
ทานทอง
ทำแบบนี้ไม่ได้
ผมรับ
ถ้ามีเสียงครูชลธีลองฟังก่อน
อืม ครับ
เดี๋ยวมาเพิ่มเติมกันนะครับ
ศาลท่านยังพิจารณา
นี่ฮะ
ความไปเที่ยวประกาศใน แวดวงพ่อค้าพ่อขายแล้วก็ทีวีหลายๆช่องบอกว่าเพลงของผมทุกเพลงต้องไปซื้อกับบริษัทนี้
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ใช่ผมประกาศผ่านและ ผู้สื่อข่าวตรงนี้เลยว่าเพลงทุกเพลงที่เป็นเพลงเก่าของชลธีธารทองติดต่อได้ที่ชลธีธารทองแห่งเดียว เรื่องอะไรผมรับผิดชอบเองเพราะว่าเรื่องมันยังไม่จบ เพราะว่าศาลยังท่านยังพิจารณาความอยู่ท่านยังให้ความเป็นธรรมกับพวกเราอยู่แล้วก็มันยังอีกหลายขั้นตอนกว่าจบไอ้ที่ไปอ้างสิทธิ์ว่าแพ้นะไม่ใช่ครับยังไม่ได้แพ้ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ แต่ผมเป็นโจทก์ฟ้องนะ
อ่า ครับ
ฟ้องสองศาลฟ้องศาลทรัพย์สินทางปัญญาและฟ้องทางศาลอาญา และผมจะฟ้องต่ออีกยังมีเคสจะฟ้องอีกเพราะว่า
อ่า
มันทำอะไรต่ออะไรไว้น่าเกลียดเหลือเกิน ขอความเป็นธรรมกับสื่อสื่อทุกๆสื่อนะครับว่า ผมกำลังสู้เพื่อ ให้ลูกทุ่งยังคงอยู่ ให้คนลูกทุ่งมีกำลังใจทำงาน และเวลานี้ครูเพลงทั้งหลายรอวันตายกันหลายคนรอความตายเลยทั้งคนเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็เงินทองก็ไม่มี ผมจะสู้เพื่อให้เขามีที่ยืนหายใจ ถ้าผมแพ้
นี่ นะก็บอกว่าค่ายเพลงเนี่ยไปป่าวประกาศเลยว่าซื้อลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดของครูชลธีธารทองแล้ว
ครับ
อยู่ในกำมือของบริษัทแล้วนะครับทั้งๆที่ครูบอกว่าขายให้แค่แปดเพลงนะฮะขายให้แค่แปดเพลงเท่านั้นแปดเพลงนั้นก็เป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นหกพัน บาทโอ้โหน้อยมากนะฮะ
อืม
ฮะ
แต่แปดเพลงนี้ก็คือเพลงจำปาลืมต้นเพลงสาวรำโทนเพลงสาวปากน้ำโพเพลงขวัญใจไอ้ทุยเพลงคิดถึงอุบลเพลงปิดห้องร้องไห้เพลงนักเพลงคนเศร้าและเพลงคำสั่งเตรียมพร้อม ก็ต้องยอมรับว่าครูขายแปดเพลงไปเนี่ยเป็นเพลงที่อาจจะอาจจะไม่ค่อยดัง
อืม
อืมครับ
นะฮะแต่เพลงดังๆเนี่ยอยู่ในลิขสิทธิ์ของครูอยู่
ครับ
นะฮะ
เช่น
เช่นเช่นเอ่อ อะไรอ่ะทหารอากาศขาดรัก
อ๋อ
จดหมายจากแนวหน้ากินข้าวกับน้ำพริก
อือหือ
ไอ้หนุ่มตังเก
ไอ้หนุ่มตังเกล่นเล่หาปลา
เอ อไอ้หนุ่มรถไถสำรวยลืมคำ
อือหือ
อืม
โอ้เพลงเขาเยอะมากๆและดังทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะถ้าถ้าแหมเสียดายเวลาไม่มีถ้ามีเวลาจะร้องให้สักสองสามเพลง โอ้โหเนี่ยแล้ว
เรายกข่าวอื่นก่อนไหม
ไม่เป็นไรฮะก็ทำให้ยอดรักสลักใจดังนะ
ครับ
ทำให้ไพรวัลย์ลูกเพชร สายันสัญญาโอ้โห
ครับ
สี่พัน เพลงท่านผู้ชมคิดดูนะฮะเป็นศิลปินแห่งชาติปีสี่สอง
อืม
ครับ
โอ้ยเลยเวลามาพอสมควร
อา
พักสักครู่ไหม
อ่ะเราพักสักครู่นะฮะ
สักครู่ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ